นี่คือสื่อการสอนที่ครูถามเข้ามามากที่สุดครับ เพราะว่าเจอปัญหาในเว็บไซต์ต่างๆ ที่จะสร้างสื่อการสอนที่มีเสียงเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบครับ บอกเลยว่าปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลองนะครับ เมื่อเราได้เรียนรู้เคล็ดวิชาลิงก์ตรง อะไรๆก็เป็นไปได้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ อย่างที่เคยบอกไว้ครับว่าเมื่อเราเนี่ยรู้วิธีการในการสร้าง ลิงก์ตรงจาก Google Drive เนี่ยเราก็สามารถนำสิ่งที่เรารู้เนี่ยไปปรับใช้ไปปรับสร้างสื่อการเรียนการสอนได้มากมายนะครับ ซึ่งอย่าง2คลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ ทำสื่อการสอนดีๆ หรือว่าเกมการสอนที่เกี่ยวกับรูปภาพนะครับ เกี่ยวกับรูปภาพก็คือว่าเมื่อเรานำเมาส์ไปวางเนี่ยนะครับ รูปภาพจากเดิมก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปภาพหนึ่ง หรือก่อนหน้านี้นะครับก็ได้เรียนรู้นะครับว่าเว็บไซต์ไหนบ้าง ที่สามารถแทรกรูปภาพโดยใช้ลิงก์ตรงจาก Google Drive ได้นะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะไปเรียนรู้นะครับ สื่อการสอนที่ถูกถามเข้ามามากที่สุด แล้วก็ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเจอปัญหาในเว็บไซต์ต่าง ๆ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แบบฟรีเมียมเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่พอ เราได้เรียนรู้ถึงการสร้างลิงก์ตรงแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำความรู้นั้นมาสร้างเป็นสื่อการสอนที่มีเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องได้ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย โอเคครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาหาดาวน์โหลดเสียงนะครับ เสียงสัตว์ที่อยู่ในเว็บไซต์กันก่อน ขออนุญาตบอกแบบนี้นะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมเพียงแค่ให้หลักการแล้วก็วิธีการเท่านั้น ซึ่งนะครับใครจะนำไปต่อยอด เชื่อว่าคุณครูแต่ละท่านเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดได้อย่างหลากหลายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะครูที่สอนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าคุณครูท่านอื่น ๆ ที่ต้องการสร้างสื่อการสอนที่มีเสียงเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนรู้หลักการวิธีการแล้วก็นำไปปรับต่อยอดกันเองเลยนะครับผม โอเคครับ ผมก็มาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Sound Animal Free นะครับ ซึ่งก็ขอแนะนำ2เว็บไซต์ก็แล้วกัน เว็บไซต์ที่ 1 คือ freeanimalsound.org นะครับ แล้วก็อันที่ 2 เป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า mixkiss.co นะครับผมก็จะมาที่เว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็จะลองดาวน์โหลดเสียงไปสัก 2-3 อันก็แล้วกันนะครับผมพอเป็นตัวอย่าง ผมก็จะลองขอฟังก่อนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้โอเค อันแรกนะครับ ผมจะดาวน์โหลดเสียงสุนัขไปนะครับ แล้วก็ ลองฟังไก่สิ โอเค แจ่มมากนะครับ เอาเสียงไก่ไปด้วยนะครับ 2 อันละ แล้วก็อันที่ 3 ขอเป็นเสียงแมว โอเคนะครับ เท่านี้นะครับเป็นตัวอย่างทั้งหมด 3 อันนะครับ 2 อันคืออันที่ผมโหลดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม ทีนี้หลังจากที่เราได้ดาวน์โหลดเสียงจากเว็บไซต์มาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือการนำเสียงที่เราได้มาเนี่ย ไปอัปโหลดขึ้นนะครับที่ Google Drive ของเรานะครับ เราก็จะทำการอัปโหลดเสียงที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะครับ ขึ้นมานะครับ หรือว่าเข้ามาที่ Google Drive นะครับ ในที่นี้ผมเลือกทั้งหมด 4 ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดเข้ามา ซึ่งเป็นนามสกุล .mp3 นะครับ หลังจากที่ได้มาแบบนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ ไปทำลิงก์ตรงกันครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาเช็คเสียงก่อนนะครับ ว่าเสียงไหนเป็นเสียงอะไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตกดฟังดูนะครับผม อันนี้เป็น โอเค เสียงแมวนะครับ เมื่อเราเจอไฟล์เสียงที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็กดคลิกขวานะครับ กดแชร์ แล้วก็กดไปในส่วนของการรับลิงก์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เป็นเมลองค์กรหรือว่าเมลโรงเรียนเนี่ย ก็จะต้องเปลี่ยนให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดคัดลอกครับ แล้วก็นำมาใส่นะครับ ในส่วนของ ลิงก์ตรงนะครับ ก็คัดลอกมา ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆท่านคงได้เรียนรู้นะครับ วิธีการทำมาแล้วนะครับ ก็จะทำตรงนี้นะครับ อีกอันนึงเป็นรูปแมวไก่แล้วก็สุนัขนะครับ แมวไก่แล้วก็สุนัข ผมขออนุญาต ทำตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปเสียงไก่นะครับทำในลักษณะคล้ายกัน อันนี้ใช่ไหมเสียงไก่ โอเค อันนี้เสียงไก่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาแชร์ แล้วก็ทำการรับลิงก์มานะครับ อันนี้เสียง ไก่ และสุดท้ายนะครับ เป็นเสียงสุนัข ปึ๊บนะครับ น่าจะเป็นอันนี้ โอเคนะครับผม ก็แชร์เหมือนเดิมนะครับ รับลิงก์ ปึ๊บ แล้วก็ คัดลอก นำมาใส่นะครับ ตอนนี้เราได้ 3 อันแล้วครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้ครับ เราจะนำลิงก์ตรงของเสียงเนี่ย ไปแปะใส่ในโค้ดนะครับ ซึ่งผมได้เตรียมโค้ดไว้ละ เดี๋ยวเราไปแปะใส่กันเลยครับ โอเคครับ แท็กโค้ดก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทุกท่านไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็ไม่ต้องสนใจในส่วนอื่นๆ เพราะว่าผมเตรียมเอาไว้ ให้แล้วในส่วนที่จะใส่แล้วก็จะเปลี่ยนนะครับ ในส่วนแรกก็คือในส่วนของ source URL ตรงนี้นะครับนำลิงก์ของเสียงมาใส่เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะดูซิว่าอันแรกคือแมวใช่ไหมครับ ผมก็จะนำลิงก์เสียงของแมวที่เป็นลิงก์ตรงเนี่ยนะครับ มาใส่ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ อีกอันนึงก็คือเปลี่ยนชื่อปุ่มตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า play audio sad นะครับ ก็เปลี่ยนเดี๋ยวผมจะใส่เป็นจุดๆๆไว้แบบนี้ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับทำการคัดลอกโค้ดทั้งหมด แล้วกลับมาที่ Google Sites นะครับ กดดับเบิลคลิกครับ ฝังโค้ดนะครับ แล้วเลือกนะครับนำมาวางลงแล้วกดถัดไป ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนว่าแท็กโค้ดตกไปอันหนึ่งนะครับ ขออภัยเอาใหม่ก็แล้วกัน ตรงนี้นะครับน่าจะอ๋อถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยพังแน่นอนนะครับ เกิดข้อผิดพลาดหรือว่า error แน่นอนนะครับ ต้องใส่เครื่องหมายปิดตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเค ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาท่านเปลี่ยนนะครับ เหมือนเดิมตรงนี้1อัน เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ แล้วก็ตรงนี้อีก1อันนะครับทำการคัดลอกทั้งหมด แล้วกลับมานะครับ ฝังเหมือนเดิมครับ ฝังโค้ด วางโค้ด แล้วก็กดถัดไปนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วกดแทรกนะครับทำการปรับขนาดย่อลงมานะครับ ให้มันพอดีนิดนึงนะครับ แล้วผมก็จะเอาขึ้นไปข้างบนใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปึ๊บ โอเค ในลักษณะแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำให้ครบกันเลย แล้วเราจะไป test ทีเดียวนะครับ หรือว่าไปทดสอบทีเดียว เมื่อเราได้มาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการคัดลอกได้เลยนะครับ กด Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วนำมาใส่ตรงนี้นะครับ Ctrl V ครั้งหนึ่งแล้วนำมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วดับเบิลคลิกนะครับ เปลี่ยนเฉพาะส่วนที่ต้องการ หลังจากนั้นเราจะกดเผยแพร่นะครับ เพื่อที่จะไปทดสอบดูนะครับ กดเผยแพร่ โอเคครับ ดูครับ ไปทดสอบพร้อมกันครับผม 1 2 3 เล่นเสียงแมวก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ หยุดเสียงแมวนะครับ เล่นเสียงไก่ หยุดเสียงไก่นะครับ เล่นเสียงสุนัข เสียงสุนัขกัดกันซะงั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆในการนะครับ สร้างลิงก์ตรงแล้วก็นำเข้ามาสร้างสื่อการสอนที่มีเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ หลายๆท่านสงสัยไหมครับว่าถ้าเกิดเราไม่โหลดเสียงมาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ย แล้วเรามีเสียงที่เราอัดไว้แล้ว จะสามารถทำได้หรือเปล่า มาทดลองกันนะครับ ผมได้เตรียมเสียงเอาไว้อันนึงนะครับ เป็นเสียงที่อัดเอาไว้นะครับ แบบนี้นะครับ Teachdent Share Sharing โอเคนะครับ ผมก็จะกดแชร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วทำการเปลี่ยนนะครับ ทุกคนที่มีลิงก์คัดลอกไปนะครับ สร้างลิงก์ตรงนะครับทำการสร้างลิงก์ตรง อันหนึ่งนะครับ ในลักษณะแบบนี้ อันนี้ทำการเปลี่ยนปึ๊บ อันนี้ลบออกไปนะครับ โอเคได้ละ หลังจากนั้นตรงนี้ผมจะนำภาพเข้ามานะครับทำการอัปโหลดภาพเข้ามานะครับ เป็นโลโก้ของ Teachdent Share ตรงนี้นะครับ แล้วปุ่มเราก็ทำการปรับนะครับ มาใส่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะเขียนตรงนี้นะครับว่า play sound TDS แล้วก็นำโค้ดเสียงมาใส่ จะลองดูนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ กดปุ๊บ กดถัดไปนะครับ แล้วกดบันทึก หลังจากนั้นกดเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเผยแพร่ ไปดูกันนะครับผมว่าได้หรือไม่ได้นะครับ พร้อมกันกด 1 2 3 Teachdent Share Sharing makes the world better เพราะการแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ ปรากฏว่าได้นะครับ เย้ เมื่อกี้นี่ผมไม่ได้พูดเองนะครับ แต่เป็นเสียงที่อัดไว้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้เราได้ประยุกต์ใช้ความรู้นะครับ ค่อนข้างหลากหลายเลย หลักๆก็คือการสร้างลิงก์ตรงใน Google Drive นะครับ หลังจากนั้นก็นำลิงก์ตรงเนี่ยมาใส่ในแท็กโค้ดที่ใช้ในการเล่นเสียงนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ใครชอบและเห็นว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมส่งต่อให้กับเพื่อนๆด้วย อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ไปเยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วย เดี๋ยวพบกันใหม่ที่คลิปหน้า คลิปหน้าแอบกระซิบนิดนึงครับ บอกใบ้ไว้เลยก็ได้ว่า เราจะทำยังไงครับให้ห้องเรียนเนี่ยมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น เคยดูหนังตลกไหมครับ เคยดูรายการตลกไหมครับ ที่เขาจะมี sound effect ติงโป๊ะ ว้าว พามนะครับ ต่างๆ นานา ถ้าเกิดเรานำเสียงเหล่านั้นเนี่ยไปสู่ห้องเรียนเนี่ยจะเกิดความสนุกสนานมากแค่ไหน และทำยังไง เดี๋ยวเรียนรู้กันที่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมาก สวัสดีครับ